ซี วี ดี International ภูมิใจเสนอ Indiana Jones and the Great Circle สวัสดีครับวันนี้ผม osk gamer นะครับ วันนี้จะมาเล่น game Indiana Jones and the Great Circle นะครับ ซึ่งเป็น game เพิ่งออกใหม่มา โอเค ใครๆก็รู้จักอยู่แล้วนะ อันนี้ Indiana Jones เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับที่ Story เฮ้ย มาเด้อพวก
We are walking the path of death.
เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความตายอ่ะ แล้วก็สาบอีกอ่ะ ความเชื่อโชคลางอ่ะสติโปฮาวิโล เดินกันช้า แซงได้ไหมเนี่ย โอ้โหนี่ อันนี้คือป่าร้อนชื้นแน่นอน ดูจากหลังคนนี้นี่เหงื่อท่วมเลย โอเค เดี๋ยวผมขอแซงนะ นี่วิ่งได้ นั่นเสียงอะไรอ่ะ ฮะด็อกเตอร์ เดี๋ยวผมนำเอง เออ เออ เอ้ย เฮ้ยแม่งมันวิ่งไปไหนแล้ววะ ไม่วิ่งกลับบ้านเลยมั้ง
The Hovitos could be watching
จานพวกฮาวิโต้กำลังดูเราอยู่นะ
Like intruders.
พวกฮาวิโต้ไม่ชอบผู้บุกรุกอะใจเย็น จะมีแถบความเหนื่อยด้วยนะ เวลาเราวิ่งแล้ว อาจจะเหนื่อย ไปทางไหน ข้ามแม่น้ำไหม อุ้ยตรงนี้คืออะไรเนี่ย คุณนี่บ้าแน่ถ้ามาก่อไฟบนดินแดนของฮาวิโต้อะ
This was Forrestal's favorite.
นี่มันหนังสือเล่มโปรดของฟอร์วิทันเลยนี่หว่า ทำไมเขาถึงทิ้งพวกนี้ไว้อะ
They were intent on coming back.
ฉันคิดว่าพวกเขาคงคิดว่าจะกลับมา พวกฮาวิโต้อยู่ใกล้ๆอ่ะ
Poison is still fresh, three days.
ยาพิษยังใหม่อยู่เลยเนี่ย
Following.
เพิ่งจะสามวันเอง
If they knew we were here,
ถ้ามันอยู่แถวๆนี้มันคงฆ่าพวก
they would kill us.
เราแล้วแหละ กินน้ำก่อน หิวน้ำ โอเค ไปกันต่อ ปึ๊บ กระโดด โอเค มา ปึ๊บ เฮ้ย เร็ว อยู่ไหนกันเนี่ย รีบข้ามไป เอ้ย เอ้ย ไปเลย เออ โอ้ยหนักชิบหาย อเมริกาใต้ หนึ่งเก้าสามหก ขอแผนที่ เฮ้ย นี่ไง โอ้ย แม่งเอ้ย มันฟาดข้อมือกู วิหารอยู่ข้างบนข้างนั่นครับจาน คิดจะหักหลังเหรอ หันมา
This is it.
นี่แหละคือจุดที่ฟอเรทันหาเงินได้อะ เพื่อนคุณเหรอครับ
A competitor.
คู่แข่ง น่ะ
He was good.
แต่เขาดีนะ
He was very, very good.
เขา ดีมากๆเลยแหละ จานไม่มีใครรอดชีวิตออกมาจากที่นั่นได้นะได้โปรดเถอะ ฉันไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ไม่มีคอฟคอฟเพลิงอ่ะมันจะให้เดินก่อนยังไงเนี่ย เดินเดินนำไปดิ มันมืดอ่ะ เดินมาเร็วๆดิ เฮ้ยข้างหน้ามีแสงสว่าง อื้อหือ ใหญ่แมงมุมเอ๊ะ เออ จานครับ อือหือเต็มหลังเลย เฮ้ย อืมมาเกาะตอนไหนเนี่ย หันดิ อืม เร็วหน่อยจาน อ่ะ
Stop.
หยุดก่อน
Stay out of the light.
อยู่ให้ห่างจากแสงไว้
Forstall.
ฟอเรสทัน คุณบอกว่าเขาดีมากไม่ใช่เหรอ
It was.
ใช่เขาดี
Just not good enough.
แต่ยังดีไม่พออ่ะแล้วคุณนะ
I guess we'll find out.
เดี๋ยวเราคงได้รู้กันนะ อุ้ย ตกใจเลยเฮ้ย กด control โอเค ลบแสง มันไกลมากเลยกระโดดไม่ถึงเนี่ยทำไงดี รับ ตามมา เย้ย อืม
Let us hurry. There is nothing to fear here.
รีบไปเถอะครับมันไม่มีอะไรน่ากลัวที่นี่
That's what scares me.
นั่นแหละสิ่งที่ทำให้ฉันกลัว อืม ตรงนี้เหรอ อ๋อหรือว่าเราต้องจิ้มที่มันมีรอยเครื่องหมายวะ อันนี้ใช่ไหม ปึ๊บ อ๋อ โอเค อืม
That's it.
ไปแล้ว เดี๋ยว เครื่องหมายหายไปไหน อ๋อ เอ้ย อันนี้กัน อืม โอเคหมดแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ยังมีอีก เฮ้ย
That's it.
โอ้โห หมดยัง เหมือนจะไม่มีแล้วนะ โอเค กดแท็บ กด เอ เดี๋ยว เทออกนิดนึง โอเคปึ๊บ ได้แล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย ชิปแล้ว วิ่ง วิ่งแล้ว เชี่ยเดี๋ยววิ่ง
Give me the whip.
ส่งแส้มาให้ฉัน แล้ว โยนนี่นั่นมาก่อนดิ จาน เอ้า โยนแส้มา แล้วก่อนจาน โอ้ยไอ้เลว ชิปแล้ว เอ้ยยายเอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ยได้แล้ว เย้ยเอ้ย ลอย เฮ้ย แล้วนี่ เฮ้ยเอ้ยหมวก เอ้ย เย้ย
Adios.
ลาก่อนนะสติโป เสียงอะไรอีก ชิป เอ้ยวิ่ง
America. Sell it America.
เอ้ย
Man, I knew ten years. I learned to hate you in the last ten years. Where the hell were you? Damn it, don't you leave me down here by myself!
เอ้ย อุ้ย
Marcus.
มาคัส ทางออกอยู่ไหนเนี่ยเหมือนเขาวงกตเลย
Wait.
เบาๆลงหน่อยนะ อุ้ย
What the
นั่นมันบ้าอะไรวะ
devil?
มาเชลคอนเลย โอ้ย มีโคลนทุกที่เลย
Damn kids. Someone's getting expelled.
คืนนี้อาจจะมีคนโดนไล่ออก ใครมาลื้ออะไร
Those are footprints.
รอยเท้าใหญ่มากอะ
Gotta be some fake.
ต้องเป็นพวกคนไร้บ้านแน่ๆเลย อ่า แผนที่ โอเค
All right, pal.
เอาล่ะพวก
Can't sleep.
นายนอนที่นี่ไม่ได้นะ
Who the hell are you?
นนายเป็นใครเนี่ย อุ้ย อือหือ อือหือ โอ้ย ได้ นายอยากได้อย่างนี้ใช่ไหม
Whatever you're up to,
จัดทุกอย่างมาเลยพวก
it ends now.
เอ้ยโอ๊ย เอ้ย เอ้ย โอ๊ย อ๋อ อุ้ย นี่เนี่ย อุ้ย นายทำดีได้แค่นี้เหรอ ไอ้ตัวเล็กนี่ไม่เคยหุบปากเลย
Indiana?
อินเดียนา
I'd wondered where you'd got to. What happened?
ผมสงสัยว่าคุณไปไหนและเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Go.
Who?
มันไปไหนแล้ว
The giant.
ใครอะ
I
ยักษ์ไง
see any giant.
ผมไม่เห็นยักษ์ อะไรเลยเนี่ย
Caught someone breaking into the museum. He was
ผมเห็นมันอยู่ที่นี่อะเนี่ยนี่
tall.
เนี่ยแล้วมันตัวสูงอะ
Took something.
เดี๋ยวนะผมเห็นบางสิ่ง
Well, did you see his face?
อะไรคุณเห็นอะไร
Scarred.
รอยแผลเป็น แ ล้วก็
Dark skin. He spoke some form of Latin.
ผิวดำ แล้วก็พูดภาษาละตินน่ะ
Latin?
พูดละตินเหรอ
Well, that is...
ถือเป็นเรื่องใหม่เลยนะ
Come on, Marcus.
เอาล่ะมาคัส เราต้องมาดูว่าเขาได้อะไรไป
Yes, right.
ใช่ใช่ถูกต้องอ่ะ
This display case has been ransacked.
ตู้นี้ถูกรื้อค้นมีอะไรหายหรือเปล่าเนี่ย
Let's have a look.
นั่นแหละที่เราต้องไปดูกัน
We should look around for the exhibits
เราคนดูรอบๆที่จัดแสดงนี่นะ โอ้ย โอเค
Look at this mess. They're all over the floor.
เดี๋ยวสำหรับ part นี้ต้องขอจบไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ part หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม